อย่าลืมนะครับเรามีเอกสารนี้มาแล้วนะฮะเพราะงั้นถ้าใครไปช่วยกันมุบมิบมุบมิบ นะครับ ก็ระวังนะฮะเพราะว่า ขนาดเป็นถึงอธิบดีกรมสรรพากรนะฮะ ยังถูกจับ แล้วจะถูกจำคุกตลอดชีวิตนะฮะมีอีกชีวิตที่เหลืออีกทั้งชีวิตนะฮะต้องไปอยู่ในคุก ถามถามเรื่องที่ถูกกระทำไว้ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรในคดีนั้นนะฮะไม่รู้นะครับว่ามุบมิบเรื่องอะไรยักยอกเรื่องอะไรนะฮะหรือทุจริตเรื่องอะไรฮะแต่มีทองอยู่ในบ้านเต็มเลยฮะมูลค่าเป็นแปดร้อยกว่าล้านบาทขึ้นไปอ่ะ ทองคำนะฮะท่านผู้ชมครับ คนมุบมิบคนทุจริตคืออธิบดีสรรพากรเองฮะ ผมไม่รู้ว่า คนเดียวหรือเปล่า หรือมีการสืบทอดการมุบมิบทุจริตอีกกี่คนอันนี้เราไม่รู้ต้องดูกันต่อว่าปปช หรือศาลเนี่ยเขาเจาะกันไปถึงไหน แต่เรื่องฮาลาลเนี่ย มันมีความชัดเจนอยู่อย่างว่ามีการเซ็นว่าไม่ต้องมีหน้าที่เสียภาษีเนี่ยโดยรองอธิบดีสรรพากร รักษาการแทนอธิบดีสรรพากรท่านหนึ่ง เรื่องนี้น่าสนใจมากครับผลประโยชน์ของชาตินะฮะเป็นหมื่นหมื่นล้านต่อปี นะครับไม่ต้องเสียภาษีโดยลายเซ็นของ รองอธิบดีสรรพากรคนเดียว ซึ่งเซ็นแทนอธิบดีสรรพากรในปีห้าสอง เรื่องนี้ เรื่องนี้ ใหญ่หลวงกว่าเรื่องเชื่อมจิตหรือเรื่องอะไรมากมายฮะ ทนายอนันตชัยครับ คุณอี้แทนคุณฮะ ที่คุณไปเจอผมที่สภาทนายความเนี่ยทำไมคุณไม่มาดูเรื่องผลประโยชน์ของชาติเรื่องนี้ฮะเรื่องใหญ่กว่าฮะ หรือหลายๆคนฮะ ไม่สนใจกันเลยฮะเงินที่คนทั้งประเทศต้องมาเสียเงินค่าสวยฮาลาลเนี่ยหยิบอะไรมา หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ารายการเนี่ยไม่สนใจกันบ้างเลยนะฮะ สื่อมวลชนต่างๆครับไม่สนใจกันบ้างเลยฮะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ฮะ ฝ่ายที่มีทำหน้าที่ตรวจสอบต่างๆไม่สนใจกันบ้างเลยนะฮะ เรื่องใหญ่เงินเป็นหมื่นๆล้านนะ และเป็นเรื่องที่มีครอบเกี่ยวกับเรื่องของอธิบดีสรรพากรด้วยว่าเกี่ยวกันไหม นะฮะเพราะฉะนั้นครับ ถามต่อไปครับ อ่ะ เมื่อกี้ไปถึงไหนละพี่จะมนตรีไปละ พี่จิรัตน์ไปยังตอบไปยัง คำถามนี้
ตอบไปแล้วครับตอบไปแล้วให้ให้ป้าสมศรีบ้างพอดี
อ่าป้าสมศรีเชิญเลยฮะขอเสียงผู้หญิงบ้างในความเห็นภาคประชาชนฮะเชิญฮะ
วันนี้วันนี้เพิ่งกลับกลับจากจันทร์นะคะเพิ่งมาถึง แต่ก็ฟังพอจับใจความได้แล้วค่ะ ก็การที่ อธิบดีคนเก่าใช่ไหมคะ
ครับใช่คนเก่าตอนปีปีปี
ที่ว่าโดน คนเก่าใช่ไหมคะที่ว่าถูกจับถูกจับตัดสิน
ครับ
จำคุกตลอดชีวิต
ใช่ครับ
เนี่ย เนี่ยท่านท่านไม่ทำหน้าที่ของในเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านควรจะละอายแก่ใจนะคะทำเนี่ยมันกราบาปถึงลูกหลานเลยถึงตระกูลของท่านด้วย นะคะถ้าทำไม่ดีไว้อย่างเงี้ยลูกหลานจะเอาหน้าไปสู้สู่สังคมได้ไงคะเขาก็ต้องรู้ว่าเนี่ยเป็นลูกหลานอธิบดีโกงชาติบ้านเมืองมานะคะ แล้วก็ พูดถึงฮาลาล คุณไม่ละอายแก่ใจเหรอฮะคุณไม่เคยเสียภาษีแต่คุณก็เอางบประมาณของเราไปใช้ทุกอย่าง เอางบประมาณของแผ่นดินเนี่ย แผ่นดินในประเทศไทยเนี่ยคุณไม่ยอมเสียภาษีแต่คุณเอางบประมาณไปใช้ในทุกด้านของคุณน่ะ ไม่ว่าเรื่องโควต้าเรื่องธนาคารอิสลามนะคะเรื่องฮัจญ์ทุกอย่าง คุณไม่ละอายแก่ใจไหม เหรอคะ ที่ เหมือนเหมือนโกง โกงชาติแผ่นดินของเราอ่ะ คุณก็เป็นผู้โกงด้วยนะในเมื่อไม่เสียภาษีเลยเนี่ย ฮะดิฉันเป็นคนไทยฉันรับไม่ได้เลยค่ะ ในเมื่ออยู่ ในเมื่อคุณ โกงแผ่นดินของเราอ่ะโกงอยู่อยู่ในประเทศชาติของเราแต่คุณก็มาใช้มาใช้ส่วนงบประมาณของแผ่นดินไทยนะฮะ ค่ะ ถ้าแล้ว ข้อข้อนี้แหละค่ะที่ทุกคนคนไทยควรจะ ควรจะสำเนียกเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยถูกโกงถูกโกงตั้งตั้งแต่ต้น มากี่ปีแล้วคะเรื่องเงินฮาลาลเนี่ยพวกเราพยายามพูดพยายามตีแผ่ เพื่อให้คนไทยได้สำสำเนียกว่าเราเนี่ยกำลังถูกโกงแผ่นดินไทยนะคะโกงไปทุกหย่อมหน้า เนี่ยแล้วข้าราชการ ข้าราชการกรมสรรพากร ท่านโปรดเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ